สุมพลอิตยศนะครับดูคร mm ับ hmm. นี่คือเทรนใหม่นี่คือคนรุ่นใหม่ครับหันมาให้ความสนใจในเรื่องของเกมการต่อสู้นะครับเรียนย้ำว่าใช้กฎกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับวันนี้แล้วก็จะไม่มีการตัดสินเนื่องจากว่าโคตะอิมมระนั้นแม่ต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษามวยกระดูกยังน้อยครับคุณสิครับต่อยมาครั้งเดียวเท่านั้นเองครับคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลชิมชาติระดับตำนานของญี่ปุ่นนะครับคุณแม่เป็นดาราครับ ส่วนตัวเขาเชื่นชอบฟุตบอลกับมวยไทยครับแล้วก็นะครับสนใจศิละปะการต่อสู้ตั้งแต่ปัตถมเลยคุณชจยชายชแต่ว่าเขาต่อยมาไฟเดียวเท่านั้นเองครับเอาครับบัวขาวเจอลูกคิกบ็อกซิ่เข้ามโดนคิกบ็อกซิ่งโดนท้องเพลองนะครับเอาครับชักโอ้โหเหมือนกันรันบบัวขาวแม่ถ้าฟังเสียงตีนี่บัวขาวเป็นรองแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูอาวุธครับโอ้โยแตะไม่้ว ปีนเลยครับแฟนๆแต่ไม่โดนยังปีรับคุณประสิทธิ์ครับแค่ถอดเสื้อยังกรีดเลยคุณชะจ่ายเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับถอดเสื้อคลุมออกนี่ยังกรีดเลยครับเนี่ยครับนักมวยหน้าลอนะครับคุณแม่เป็นดาราคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลอุยแทงขวาครับต้องบอกว่าไม่มีการตัดสินแล้วครับอือหือน้องแบ์ผู้บริหารของ T s v วนี่ยืนไม่ติดนะครับนั่งแล้วครับยืนไม่ติด้วครับ ลูกชายของเสียหุยครับคุณสุรชาติพิศิวุธินัน์นั่งอยู่ที่ประธานเทคนิคดุลลุนเกน,นะครับโอ้โหแฟนๆนมีใครที่มีโทรศรัพท์ใครที่มีกล้องบันทึกข่าก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตครับเข้ามาดูเกมมาต่อสู้ไปอ่างยักได้าชนเนินนัดประวัติศาสตร์ครับ19สาิงหาอ่ะท่านผู้ชมเราดูไปพร้อมๆกันนะครับทางด้านของโคตามิวรกักไฟเดียวเท่านั้นเองครับต่อยในรูปแบบของ MMA มานะครับ วันนี้ได้รับเชิญมาเมืองไทยครับขึ้นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์วงการมวยเมืองไทยครับ77ปีครับราชดำเนินรูปใหม่รูปแบบใหม่โฉใหม่แล้วจัดสมยกที่คนดูเยอะที่สุดวันนี้ครับบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยครับนี่ยังไม่ปล่อยของครับบวกข่าวยังไม่ปล่อยของนะครับล่อเสือเข้าถ้ำก่อนครับให้โคตะาและออกอาวุธเยอะๆครับปล่อยเบาะปล่อยโป้ไว้ อาครับดีเข้าไปตบซ้ายกินขวาหนึ่งสองเข้าไปครับเรียนย้ำว่าใช้ศอกไม่ได้นะครับจับแล้วแตะแล้วแทงได้ครับนั่นแหละครับตายในกติกาของเ m a มนะครับดูสาวๆครับมีทั้งศิลปินมีทั้งดาราครับมีทั้งน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่มีทั้งนักธุรกิจครับเข้ามาชมการแข่งขันครับวันนี้ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเกินคาดนะครับอ้าวางแท่งก่อนหน้าจ้ครับ